สวัสดีครับ เลิกงานแล้วพี่น้อง อีป่ายซื่อตามเคยครับผม วันนี้จะมาทำเมนูไก่ผัดพริกเผาครับผม ไก่ผัดพริกเผาครับ มีไก่หน้าอกมันแหละครับผม แล้วก็มีพริก กระเทียมสับ แล้วก็หอมใหญ่ แค่นี้ครับผม ไปพี่น้อง เรามาทำกันเลยครับผม หิวข้าวแล้ว มาครับ ใส่กระเทียมสับลงไปครับพี่น้อง เปิดไฟปานกลางครับผม คนให้กระเทียมมันออกเหลืองๆ หน่อยครับ แล้วก็ใส่ไก่ลงไป นี่ครับ กระเทียมเหลืองแล้ว เราก็ใส่ไก่ลงไปครับผม คน <coughs> ไก่สุกแล้วเราก็ สุกสักหน่อย ไก่สุกได้ที่เราก็ใส่สัก 2 ช้อนโต๊ะก็พอพี่น้อง พริกเผา ไม่ต้องใส่เยอะ ไก่ใช้ส่วนไหนก็ได้นะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มักผม ใช้ส่วนไหนก็ได้ โอ้ สีงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สีสันน่ากินพี่น้อง อันนี้ปรุงตามใจชอบเลยครับผม ผมก็จะใส่น้ำตาลไปสักหน่อยหนึ่ง ปรุงตามใจชอบครับ ชอบไผชอบมันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกครับผม ตามด้วยหอมหัวใหญ่ จวดลงไป ผัดไอ้หอมหัวใหญ่มันออกใสๆ หน่อยก็ใส่ได้แล้วครับพี่น้อง สุดท้ายหอมครับ สุดท้ายหอมแล้วก็จบข่าวครับพี่น้อง ส่ำนี้แล้วแซ่บเสยพี่น้องเอ้ย เป็นไงพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ ผัดไก่ใส่พริกเผา เยี่ยม สวัสดีครับพี่น้อง อีป่ายซื่อตามเคยครับผม พี่น้องมา มื้อนี้กินข้าวแลงครับ อู้ ข้าวหลายครับพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก ข้าวมันเหลือก็เลยตัก กินบ่เบิดบ่เป็นหยังดอก สองมื้อแล้ว อิหยังล่ะ แซ่บเสย ครั้งแรกที่ผมเฮ็ดกินคือกันนะพี่น้อง ดูทางยูทูบเอา